ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้สุขอยู่ที่ใจมีเมนูลองทำดูนะคะ ลองตำดู คือจะเอาหนังหมูที่เขาทำกระเพาะปลานะคะ ลองเอามาตำดูว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ มาดูค่ะ นี่คือน้ำตำที่เราทำเอาไว้แล้วนะคะ สุขอยู่ที่ใจจะไม่ใช้ตำนะคะ <coughs> นี่คือหนังหมูที่เขาเอาไปทำกระเพาะปลานะคะ แล้วก็หน่อไม้ต้มที่สุขอยู่ที่ใจต้มเอาไว้แล้วนะคะ ลองเทลงไปนะคะ เทลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาคน ไม่ไม่ถึงกับว่าเราตำนะคะ เพื่อนๆลองจะมาตำดูว่ามันจะมีรสชาติแบบไหน มันจะอร่อยหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเหลือจากที่ทำจับยวนเมื่อวานนะคะนะคะ โคเลโคเลไปเลยนะคะ เพราะว่าตามที่เรากินดูมันจะเป็นดึบหนึบหนับหนับนะคะ มันจะคล้ายๆกับอืมนี่ค่ะ ลองคนดู ลองทำดู เป็นเมนูที่อยากลองทำกินดูหลายครั้งแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ทำน้ำตำเหมือนเหมือนทุก เอ่อ เหมือนที่เราจะตำส้มตำนะคะ ปรุงรสชาติให้ชอบถูกปากตัวเองนะคะ ที่ใส่หน่อไม้ลงไปด้วยก็เพราะว่าหน่อไม้ยังเหลืออยู่นะคะ เราอยากทำดูว่ามันน่าอร่อยหรือเปล่านะคะ ยังไงคะ นี่ค่ะ หนังหมูเราก็หั่นแล้วแต่นะคะ อยากจะหั่นเป็นเส้นยาวๆก็ได้ อยากจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่มะเขือไปด้วย เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นเมนูที่อยากลองทำดูหลายครั้งแล้วนะคะ ชิมดูสิคะว่าอร่อยไหมอือถือว่าใช้ได้นะหนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับกรุบกรุบอืมอืมมันจะฟีลเหมือนกับตำอ่าแมงกะพรุน อืม ใช่เลย เหมือนตำแมงกะพรุนค่ะ นะคะ เหมือนรสชาติเหมือนแมงกะพรุน อ่า แต่จะนุ่มหนุบๆดีกว่านะคะ อร่อยกว่า อร่อยกว่าเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงคะหน้าตา นี่ น่าทานไหมคะ นี่ โอ้ยมาเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เมนูใหม่นะ เพิ่งจะลองทำครั้งแรกนะคะ ดูสิคะ ไปค่ะ เพื่อนๆจ๋ามากินกันเถอะ มา เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ